สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เซากึมก็มีโอกาสมาทางบังดงพุงได้มาเห็นแม่เฒ่าคนหนึ่งที่อ่ายากจนเนาะแต่อีตนสงสารเพิ่นอยู่พี่น้องก็เลยสิพาเขามาสัมภาษณ์ทักทายสบายดีถามข่าวๆเพิ่นเนาะสบายดีแม่เฒ่า
เออสบายดี
สบายดีสบายดีเฮ็ดหยังอยู่
นี่เนาะ
กินข้าวแล้วบ่
ยัง
อืมยังบ่ได้กินข้าว
เว้าพอรำพอดีก็บ่ลักงิน
โดยโดยโดยอันนี้ลูกชายบ่ลูกชายบ่จะเป็นลูกชายเพิ่นบ่
หูโน่
แม่น
โอ้อายุจักปีแหละอ้าย
สี่สิบปลาย
สี่สิบเท่าใดเนาะ
สี่สิบสองนี่แหละ
สี่สิบสองอ้ายยังบ่ได้มีครอบครัวบ่หรือจั่งใด
มีแล้ว
มีแล้วอยู่ไสครอบครัวอยู่นำกันนี่บ่
บ่มีปลาย
เมียปะอยู่บ้านได้จังว่าเมียปะ
อยู่ดงสดา
ฮะ
ดงสดา
อันเจ้าย่างเจ้ามานั่งนอกเพิ่นได้บ่
พี่พี่ออกมานั่งอยู่พี่
แม่นเพราะว่าสิได้เข้าใจ
ออกมานั่งอยู่นอก
อยู่ดงสดา
มื้อส
มานั่งอยู่ข้าง
ยับมายับมาแม่นแม่นยับมาแม่ตู้มื้อนี้เฮาก็มากับบ่อเวียงกับทีมงานบ่อตะวันกับบ่อซิดคือเก่าเพิ่นเนาะก็ได้นำข้าวสารประมาณสิบกิโลมาให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะเป็นอ่า
สิบห้าโล
สิบห้าโลมาช่วยเหลือเพิ่นเนาะ
สารมาให้ทางพวกอ้ายเพิ่นเนาะสิบห้าโลสบายดีได้เด้อ
โดย อ่าเพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากแม่เฒ่า
โดย
กินข้าวแล้วบ่เจ้ากินเจ้ากินข้าวแล้ว
ฮะ บ่มีฮอดแนวกินข้าวก็
ได้ยังกินมื้อนี้
อืม
น้อยๆนึง
แก้ตัวนึง
อืมกับแก้กินข้าวกับกับแก้
หาตังแก้
กับแก้มาแต่ไส
เกี่ยวยากันมายิ่งเอา
ความกินก็บ่มีเพีย
รับจ้างเกี่ยวยา
หับยากเกี่ยวหงาหญ้ายิ่งเอาเจ้าได้มื้อหนึ่งเท่าไรหับจ้างนะ
อาชีพ
อันดินดอนเจ้าเองบ่แม่เฒ่าอยู่นี่จะมาอยู่นี่นะ
บ่ ดินเขา
ดินไผ
ดินพลาน
หลานเพิ่นให้อยู่บ่
พออยู่น้ำเพิ่น
เพิ่นเพิ่นปันให้อยู่หรืออยู่อยู่ชั่วคราว
อยู่ชั่วคราวแล้วเพิ่นก็มีคนอยู่เลย
โอ้มีบ่อนอยู่เป็นหยังเมียเจ้าจังปะน่ะ
ป้ามันถึกผู้เฒ่า
หึ
บ่ถึกผู้เฒ่า
บ่ซื้อกับพ่อเฒ่าเจ้าเป็นหยังเจ้าเจ้าให้เขาบ่เขาจังปะ
บ่ได้หายแล้วมันอันนั้น
เป็นหยัง
เราก็ถึกแต่เก่า
บ่ซื้อกับพ่อเฒ่าแต่เก่าเพิ่นก็เลยปะ
แล้วคนลำไรแล้วคนไม่ยิงแล้วเราเราคันงงแงกป้า
ไข่งอกแงก
คันงงแงกน้ำเราเราเวเราเว้าเป็นเราจุ่มเป็น
อืมตัวหนึ่งบ่กับแก่น่ะเอามากินน่ะ
แม่
อ่ะสบายดี
สบายดีบ่ตะวัน
สบายดีบ่าวตะวัน
โดยสบายดีทีมงานทางกันเนาะ
เออ
แม่เฒ่าอายุจักปีเลยเนาะ
นี่เจ็ดสิบ
จักปีเจ้า
มันเจ็ดสิบนะ
เจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบแปดสิบพู้นแหละ
อืม เพิ่นอยากหูนักแน่บ่
แม่น
มันฮักมันละงิ
อ๋อเพิ่นเป็นคนบ่อยากได้ยินแน่เนาะ
แม่
เจ็ดสิบเจ้าอยู่กับลูกสองคนนี่บ่
อยู่แถวๆนั้นแหละสามต้องผู้ไปนะ
ลูกบ่
สี่
อืม
ทั้งหมดมีจักคนอยู่เฮือนนำกัน
ห้าคน
ห้า
สาม
สามบ่
แม่
เพิ่นไปไสผู้หนึ่งซะ
อยู่
ไปทางรับจ้างนี่แหละ
ไปรับจ้าง
โดย
คือเจ้าได้บ่ได้ไปหารับการเฮ็ดงานหยังบ่
บ่บ่ได้ไปอยู่นำแม่นี่แหละ
อยู่นำแม่
แม่มีผู้เอาน้ำเอาในให้แม่กิน
อืม เอออยู่ดูแลแม่
อืม
แม่
คอยท่าหาน้ำหาข้าวให้เพิ่นกิน
โดย
อืมปัจจุบันได้มีอยู่บ่ข้าวกินกะ
มีก็ยืมมันแหละ
ยืมเอา
ขอมัน ขอกิน
อืมพอกิน
เฮ็ดงานได้กับใช้เขา
เจ้าเคยไปรับจ้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่
ไปอยู่ไปไปน้ำใกล้นี่แหละ
เออเพิ่นไปฮะ
บ่ได้ไปที่ไหนแล้ว
หารับจ้างเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุกนี่เราสิรู้จักจัก
เกี่ยวหญ้า
โดย
ได้ได้เพิ่นได้ให้ได้เกี่ยวหญ้า
ห้าสิบ
มื้อเป็นวันบ่
แม่
วันห้าสิบพัน
แม่
ได้ไปคือมื้ออยู่บ่เลย
บ่เขาบอกเราไป
บามื้อไป
เขาบอกเราไปเขาบ่บอกเราก็บ่ได้ไป
อัน เฮือนแม่เฒ่านี่คือหลังน้อยหากันมาอยู่บ่หรือจั่งใด
ฮะ
เฮือนเจ้านี่เพิ่นหากะปลุกให้หากะย้ายมาอยู่บ่
อยู่ได้ห้าเจ็ดปีเลยนะ
หกเจ็ดปีเด้บ่อยู่อยู่อันนี้นะจักสิเอิ้นหยังเนาะกระท่อมก็บ่แม่น
แม่น ก็เขาอยู่เหนือพุ่นแล้วมันบ่
แม่นกระท่อมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ที่เรือนก็บ่แม่น ว่ากระท่อมคือใหญ่ใหญ่
ฝนตกมาละหาบ่อนอยู่ก็บ่มี
แม่น
แต่เก่านะอยู่เหนือพุ่น
เออคือบ้านกกบ้านข้าวบ้านเกิดเมืองนอนนั่นอยู่ไสตะกี้น่ะ
อันเก่านั่นแหละ อยู่หน้าน้องเดินนะทุกคน
อาสะพร
บ้านหนองเดิน
หน้าน้องเดิน
บ้านหนองเดิน
หน้าน้องเดิน
หน้าน้องเดิน
บ้านนางเดินพู้
ดงดินนี่ได้นางเดิน
ที่ดงทดาพู้
ใกล้กับลูกหลาน
ผู้ไทยบ่
แม่น
เป็นผู้ไทย
ไทยอาจจะพรหน้าหนองเดินหน้าหนองเดินกับบ้านหนองเดินคนละแนวบ่
แม่น คนละแนวนะ
บ่แม่นว่าหนองเดินนาขี้เหล็กขี้เหล็กบ่แม่นบ่
บ่นางเดินน้องเดินปกญาพุ่นกันนะ
หนองเดินพักยาตัวนั้นเนาะ
แม่นตอนนี้
แล้วก็จะ
อันนี้หน้าหนองเดินตัวนี้เนาะ
นางเดิน ตอนนี้นางเดิน
อืม
ที่ว่าพากันอพยพมาเบิดครอบเบิดครัวบ่หรือมาแต่บุคคล
มาหมดครอบครัวนั่นแหละมัน
ครอบครัวเลย
แม่น่ะมาเขาหาเรื่องว่าบ่ดีแล้วเรามา
มานี่นี่แหละ มาเท่านี้แหละ
เอาเรามาพี่
อ๋อถ้าว่าเพิ่นเป็นแม่นี่เป็นคนบ่ดี
แม่นเขาหาเรื่องใช่
อืมพากันฮุบหอบมาอยู่พี่
แม่น
หลานเธอมาอยู่นำละมา
ไปโปตัวที่ตัวแดนแล้วบ่บ่มีจนเบิดแล้วมูลก็
อ๋อ โดย
ปัวหยัง
โอ้ว่าเรื่องหมู่หาเรื่องหาหลายใช่นี่แหละ
หาเรื่องหาลายใส่นี้
ไปแล้วมันคือ แม่น
แล้วให้นาตะกร้าอยู่บ้านเพิ่นก็มีอยู่บ่
มีก็วิ่งขายไปแล้วยังไงนึง
ขายเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ขายลงมาอยู่พี่เบิด
ขายแล้วมาอยู่ที่มาเอาคนนี้อยู่ได้ใบตลอดตะดินได้
โอ้มาแล่นใบตะตะดิน
ใบใบยกย้ายมาแล้วกัน
ใบยกง่าย
แม่น
คือดินเจ้าอยู่นี่เด้ซะเป็นดินของเจ้าเองบ่
ขออยู่พระเจ้า
มาขออยู่นำเพิ่น
แม่นจามบ่เห็นเพิ่น
อันแม่เฒ่ามีลูกจักคน
ทั้งเบิดน่ะแต่กี้แต่ก่อน
ห้าห้า
ห้าคน
แม่น
และส่วนที่เหลือเพิ่นอยู่ไสซะ
อยู่เลยก็เพิ่นไปทำงานอ่ะผู้พวกภาคใต้พู้น
อืม
อ๋อแยกย้ายกันไปสร้างครอบครัวอยู่คนละบ่อน
อันนั้นก็บ่ได้มา ได้ไปพื้นที่แดนแม่น แม่น
เพิ่นพาเงินฝากค้ำให้เจ้าอยู่บ่
บ่
ไม่ให้แม่นี่เด้ บ่ได้พากบ่
มี บ่เขาก็บ่มีเขาก็
อืมถ้าว่าบ่มี
เขาจะคุ้มเขาเขาก็ลูกเขา
อ๋อ
คู่คู่เขา
โดย เจ้าจักปีแล้วอ้ายจื่ออยู่บ่สี่สิบ
สี่สิบ แม่
เคยสร้างครอบครัวแล้วบ่
สร้างแล้ว ลูกให้ลูกเอาโผไปเลย
ลูกเจ้าจนมีลูกมีผัวเลยจนเป็นผู้เฒ่าคนเลย
แม่ แม่
อ๋อ ไปทางใดเบิดแต่ลูกเต้าน่ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านอาจจะพรผมบ่
แม่
เขาเคยมาเยี่ยมมายาม
แล้วบัดนี้เนาะสิถามต่อว่าอั่นแม่เฒ่าเนี่ยอ่ามีแต่โซลักก็มีแต่เพิ่นนี่เบิ่งแยงเจ้าบ่หรือจะได้มีอีกผู้หนึ่งบ่
ฮะ
ลูกเจ้าน่ะ
ฮะ
ลูก
แม่เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยหูเพิ่นบ่ค่อยดี
ลูก
อืม
โดย
ห้าคน
อยู่กับเพิ่นผู้นี้บ่หรืออีกอีกผู้หนึ่งบ่
เออ เออ อยู่บ้านผู้ใด
อืมเจ้าอาศัยอยู่กับผู้นี้
ก็มีคือว่าลูกเจ้าผู้เดียวนี่บ่ดูแลเจ้าเบิ่งแยงเจ้าซุมื้อนี่
เฮาเบิ่งนั่น กับผู้ทางแล้วไพ่นั่นแหละ
อ๋อ
กับผู้ไปทางแล้วไผบาง
เล่นกันสองคน
จักปี
ผู้นี้แหละอยู่
ทาง
ผู้นั้นน่ะ
นำผู้นี้น้ำในน้ำผู้นี้ตักอาบเพื่ออาบ
อ
เอือ
ม
น้ำกินกับผู้นี้หา
เจ้าน่ะหาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เลยเนาะ
เออ
ได้เป็นอัมพาต
จักปีละเพิ่นน่ะ
ไป
แม่เฒ่านี่
อันนี้นะ
เดี๋ยว
นี่แหละเกือบเจ็ดแปดสิบเนาะ
มันแปดสิบเลย
เจ้าย่างได้ไปได้
มีบ่
แปดสิบปลายแล้วเห
อยู่ติ
บ่
รอ
เราเป็นหยัง
เป็นอัมพาต
เป็นร้อยมูลค่านี่
เอามาพะ
เออ เราเป็น
ไป
เราเป็นรอยได้พี่น้องไอ้ชาว
ไปบ่ได้
ไป
กึมบ่ได้
คือ
ไม่ได้
ฮู้เด้
ขออนุญาตแม่ตีงได้อยู่บ่แข้งขาขยับได้อยู่บ่
ตีงได้หามันยางบ่ได้คันเย็บคือดิน
อ๋อ
บุบเช่นเช่นหมดเด้
มันลอยเนาะ
โดยโดย
เออเช่นหมดได้ของมันนี่ได้
เป็นอัมพาต
ลูกแม่มาเห็นแม่นอนอยู่นี่บ่ที่นี่นะนอนอยู่นี่บ่ คือว่าเห็นนอนงอดอยู่นี่ที่นี่
นอนอยู่นี่บ่มันก็นี่นั่น
เมื่อใด
มันก็นี่นั่นนอนอยู่นี่บ่
เออ
บ่เพิ่นนอนพี่น้องเบิ่งดู
อืม
มันบ่ได้แม่นว่าสิเป็นไม้เรียบๆเด้พี่น้องเนาะเป็นไม้
เป็นไม้ปีกไม้
เป็น
ปีกไหม
แป้นไม้เนาะบ่าวตะวัน
ปีกไม้นอนเจ็บหลังเป็นตาเจ็บหลังเจ็บเอวเนาะบ่แล้วก็
แม่นเป็นปีกไม้โอ
ยาขี้ไล่ก็มีเสื้อใช้มา
้
เฮือนซานเพิ่นก็บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย
ปูนอนนี่ยังใครอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาถามเฮาถามต่อเนี่ย
อืม นอนอยู่นี่แหละฮ้อนมาฮ้อน
เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งนี่อ้าย
บ่แม่เฒ่า
ฮ้อนอยู่
การเบิ่ง
ฮะ
เพิ่นสิมานอนเย็นอยู่ที่เพิ่นฮ้อนเพิ่น
เป็นหยังจะได้มาอยู่บ้านนี้นะเฮาถามแน่
นอนทางขึ้น
จะออกมานอนเย็น
โอ้
บันไดเนาะ
อยู่พี่น้อง
ยหลานนะเฮอ
บันไดเพิ่นก็เนาะพี่น้อง
อันนี้บันไดพี่น้องเอ้ยสามขั้นน้อยๆ
มาหลานเนี่ย เฮอมาอยู่พี
ยายเพิ่นก็
อืม
เป็นหาย
นอน
อยู่พุ่นน่ะมันถูกความอยู่ความกิน
บ่เพิ่นแน่
เพิ่นหาเรื่องหารายว่าเจ้าเป็นบ่ดีอยู่บ่
อืมอยู่อัน อันมุตบิดน่ะเพิ่นละเว้า บ้านเมืองเพิ่นเว้าว่าเป็นบ่ดี
โดย
โตพาบ่มีพี่สัง
โดย
เออ มามาอันไปเบิ่งได้แสก็บ่มีเพียง
อืม
เออ อันเขาจะลื่นจะเหลือ
อืม
เขาเลยส่งเจ้าหนี
ให้นาตะกร้าเจ้าน่ะเขาขายเบิดบ่
เออเขาบ่ให้อยู่ในบ้านหัน เขาจะได้ให้ได้หน้า หน้าก็มาพี่แล้วเขาก็เอาหมดหน้านะ
เอาเจ้าบ่ได้ขายบ่
บ่แล้ว
ไผเอา
ใช้บ้านนั่นแหละ
ไทบ้านเอาบ่ลูกบ่าว
อือ
เราขายเราขาย
เราขาย
ขายให้แลนใบที่อยู่นี่แหละ
มาอยู่พี่
แม่น
ขายเฮ็ดไว้ยงง่ายมาอยู่พี่
เอ้า
เฮ็ดใบต้องย้ายมาอยู่
ขายได้เท่าไรบัดคือบ่มาซื้อดินอยู่นี่ซะ
ตัวน่ะสิหูมือพี่จัง
คือว่ามัน ผู้น้องน่ะขายเล็กๆๆเฮาก็ยังอยู่นำแม่ช่วงนั้น
อยู่แต่พี่
ตอนนั้นทางบ่าวนี่อยู่นำเมีย
ขายแล้วเอาเงินไป
ยังอยู่นำแม่ละน้องเป็นผู้ขายจักได้กี่ขีดเงินแล้วก็บ่เห็น
เงินก็เขาเอาไป
ว่าเงินดินหันน้องเป็นผู้ขาย
เงินนะ แม่น
แต่เงินค้ำมันเจ้าบ่ได้เห็นน้ำน้องไปกินเปรียเบิด
บ่ กินผู้เดียวเพิ่นเฮาไปอยู่นำแม่ ของน้องก็บ่ได้ถามขาย
และ ว่าอยู่นี่เจ้ามีสำมะโนครัวตัวเลขจับเจือบ่
มี
มีเนาะ
โดย
อันโบสถ์อยู่หลักสิบเก้านะ
ของเฮาแล่นใบนี่เอาแม่เฮานี่
ได้ห้าสี่ห้าปี
ยังบ่ได้ใบแล้วเขาสิส่งกลับ
ไปอยู่ปะบ่ออีกสามปี
เฮาขายโง่ตัวนึง
เอออาศัยอยู่น้ำโบสถ์เพิ่นตะกี้นะ
ขายโง่เคยนั่นแหละ
ฮะ
ตะกี้นะอาศัยอยู่น้ำโบสถ์เพิ่นบ่
บวชเป็นแม่ขาวบ่เจ้าตะกี้น่ะ
บ่บ่แล้วแล้ว
แม่เลย
แล้วบวชเป็นแม่ขาวตะกี้แม่นบ่
บวชบ่
แม่น
เออ
โหดแล้วจึงได้มาอยู่นี่
บวช
จะเป็นแม่ขาว
โดย โดย
เอาเฮาถามแม่จะมาอยู่นี่คือจังเพิ่นมีโบสถ์มีหยังเด้เศร้าแล้วพญาเดี๋ยวนี้นะ
ยับได้แต่ย่างบ่ได้
เย็ดบ่ได้เย็ดแข็ง
สงสารหมูมีนะเฮา
เฮาปัวหลายทางหั้น
ก็บ่ได้
เหยียดออกก็บ่ได้บ่
นะตุ
บ่
ได้แต่นั่งแบบ
นั่งแต่
ตื่นขึ้น
นี้บ่
ข้างเดียวอันนี้ข้างนี้ก็นั่งบ่ได้
มานี่เพิ่นกระเพาะกาแฟได้ใช่เฮาก็บ่มี
นั่งเท่าข้างเดียวอันนี้
ยิ้มแล้วบ่ บ่มีกระเพเพิ่นก็สิมาอยู่อาจารย์ให้เพิ่นมาอธิษฐานเพื่อแม่เฒ่าแล้วเศร้านะให้เรา
ก็จะเบิ่งถ่าย
เขาอยากให้เขาอยากแนะนำนะว่าได้ก็บ่มีเงินมีคำนะ เพราะอยู่นี่บ้านนี่เพิ่นก็บ้านดงพุงเนาะเพิ่นก็มีโบสถ์อยู่นี่ล่ะว่ะ
แม่น
อ่าเจ้าก็เชิญเพิ่นมาอธิษฐานเพื่อเจ้า ทุกอย่างเพิ่นก็บ่ว่าดอกอาจารย์เพิ่นก็มาอยู่ดอก
อืม แต่ก็โบสถ์อยู่วัดมาอยู่นำพระเจ้า
อืม มาอยู่พระเจ้าแล้วเป็นหยังบัดนี้
ผู้หลานชายแปลว่าว่าเฮ้ยมาอยู่ผี ยันบุยผู้เลี้ยงผู้เก๋อขนอตะวัดเลย ไอ้สิโออายอายน้องกับบ่มีพ่อแม่กับบ่มี
ขออนุญาตแป๊บนึงเจ้าชื่อหยังก็แม่
เฮาเว้าว่า เจ้าบ่ได้พาเราไปโบสถ์บ่โบสถ์ใกล้ๆนี่ เป็นหยัง
ไปบ่ได้
เจ้าย่างบ่ได้บ่
บ่
บ่เคยไปจักเทื่อ เขาอยากจะพาเราไปปัวนี่เซาไปหาเพิ่นรักษาหั่น
มีแต่ไปต่าง
ไปต่าง เจ้าก็เข้าบ่
บ่ได้เข้าเฮา
แม่นคือ
น้องเฮาเข้า
เออน้องน้องเจ้าเขา เชื่อบ่น้องเจ้าก็
น้องเฮาละชื่อ
โอ้ขอบคุณพระเจ้า เจ้าก็อธิษฐานเอิ้นหาพระเจ้าหั้นแหละให้เพิ่นรักษาเด้อแม่เฒ่าเด้อ ก็สิว่านี่เนาะพี่น้องเนาะจักสิว่าหยังหลายบ่หยังหลายก็เมื่อยเห็นเพิ่นก็เมื่อยต่างเพิ่นก็ถือว่า บ้านเมืองเพิ่นว่าเป็นเป็นบ่ดีแล้วมาอยู่นี้เนาะทุกอย่างลำบากขายสำมะโนครัวตัวเลขง่ายมาเนาะ
เห็นได้มาอีกก็หายามาทานได้กว่าลูกเอ้ย
โดยโดยเดี๋ยวมื้อหน้าแม่ลูกสิเอาเอายามาอันให้เด้อ เดี๋ยวเพิ่นย่างบ่ได้พี่น้องเซากึมก็มีข้าวหนึ่งกระสอบมาให้เพิ่นเนาะ
บ่ได้หยังได้
มาอันซอยเหลือเพิ่นพอได้กินเนาะพอได้มาเนาะพี่เนาะ ก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยเหลือมาเนาะ หลายๆภาคส่วนที่เราเป็นสะพานบุญขอพี่น้องที่จะเบิ่งแล้วก็ใครอยากช่วยเหลือครอบครัวแม่เฒ่า แม่เฒ่ายังก็ลืมเลยกี้นี่
สิลัง
แม่เฒ่าสีลังเนาะ ติดต่อมาเลยเนาะเพื่อเขาจะเป็นสะพานบุญให้แก่เพิ่นเพื่อนเพิ่นก็ว่านี่พี่น้องสิพาเบิ่งเพื่อนเนี่ยอาศัยอยู่ดินเขาเด้อพี่น้องเป็นกระท่อม ปลูกอยู่บ่แม่นดินเพิ่นดอกอาศัยอยู่จากเขาสิลายหนี้มื้อใด ค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจอยากช่วยเหลือครอบครัวแม่เฒ่าสีลังก็ติดต่อมาได้เนาะ ทางช่องสาวกึ่มใจสว่างพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องทุกคนเนาะ ให้เฮาเป็นสะพานบุญช่วยเหลือเพิ่น ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเลยเพื่อสาวกึมจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะ มาช่วยเหลือ กะด้วยความจริงใจอยากให้ อ่าเพื่อนมนุษย์ที่ มีความทุกข์ยากลำบาก บ่มีอะไรรอพี่น้องเอ้ยอันเด้เงินเพิ่นกะ ข้าวขาดแรงแกงขาดหม้อคือเพิ่นว่าแล้วนี่เป็นเฮือนซานบ่แม่นเฮือนซักกระท่อมเพิ่นอยู่ก็ได้ โอ้ลำบากหัวใจเนาะเพิ่นเนาะ เห็นแล้วก็อีตนสงสารเพิ่นเฮาก็ได้แต่ซอยข้าวสิบห้ากิโลเพิ่นไปก่อนเพื่อบรรเทา ประทังชีวิตไปเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพียงเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้สาวกึ่มก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี